ดื่มน้ำแค่ไหนในหนึ่งวันถึงจะเรียกว่าเพียงพอนะคะ วันนี้ค่ะนุ้ยมาชวนดื่มน้ำกันให้ได้วันละสองลิตรนะคะทำไมต้องเป็นสองลิตรใช่ไหมคะ นุ้ยมีคำตอบให้นะคะ ปวดหัวไม่ทราบสาเหตุ ร่างกายรู้สึกอ่อนเพลีย ผิวหนังเหี่ยวแห้งไม่ชุ่มชื้น วันนี้นะคะ เพียงแค่คุณดื่มน้ำให้ได้วันละสองลิตรค่ะ ก็จะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้นะคะ น้ำเนี่ยช่วยในการลำเลียงนะคะ สารอาหารนะคะ รวมถึงออกซิเจนต่างๆค่ะ ไปยังส่วนต่างๆในร่างกายเรานะคะ ด้วยเลือดค่ะ เพราะว่าเลือดเราเนี่ยมีน้ำเป็นองค์ประกอบอยู่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำค่ะ เป็นตัวช่วยควบคุมอุณหภูมิต่างๆในร่างกายเรานะคะ ให้เหมาะกับสภาพอากาศค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอากาศร้อนนะคะ หรืออากาศหนาวค่ะ ร่างกายเราก็จะอบอุ่นตลอดเวลานะคะ รวมถึงระบบเมตาบอลิซึมเราค่ะ ซึ่งมีน้ำนะคะ เป็นหัวใจหลักค่ะ ในการเผาผลาญสารอาหารนั่นเองนะคะ น้ำจะช่วยทำให้ระบบต่างๆในร่างกายเราค่ะ ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะหลอดเลือดหัวใจค่ะ ที่สำคัญนะคะ น้ำเนี่ยยังช่วยในเรื่องของระบบการย่อยอาหารด้วยนะคะ น้ำช่วยขับของเสียต่างๆออกจากร่างกายเราค่ะ ในรูปของปัสสาวะนะคะ แล้วก็อุจจาระค่ะ และสิ่งที่ทุกคนอาจจะคาดไม่ถึงนะคะ นั่นคือการหายใจค่ะ เวลาที่เราหายใจนะคะ เราก็จะสูญเสียน้ำตลอดเวลานะคะ การดื่มน้ำนะคะ เป็นเรื่องสำคัญค่ะ ที่หลายคนค่ะ มักจะละเลยนะคะ เนื่องจากงานยุ่ง ทำงานเพลินนะคะ จนทำให้เราค่ะ ลืมดื่มน้ำนะคะ ฉะนั้นถ้าคุณจะแก้ไขค่ะ วันนี้ค่ะ ขอเพียงแค่ดื่มน้ำอย่างต่ำวันละสองลิตร เพื่อช่วยให้คุณมีสุขภาพดียืนยาวได้นะคะ